ชาวประมงพื้นบ้านที่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเขากลับมาทำประมงตามวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะเป็นการจับกุ้งจับหอยด้วยมือเปล่านี่แหละค่ะห่างหายจากวิธีการแบบนี้ไปกว่าสิบปีแล้วสาเหตุก็เป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องของการทำประมงผิดกฎหมายนั่นเองโดยพวกเขาก็เลยกลับมาฟื้นฟูวิถีทำการประมงแบบดั้งเดิมได้อีกครั้งนี่ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านในพื้นที่ก็มีรายได้เสริมในช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังระบาดแบบนี้นะคะติดตามจากรายงานค่ะ
เรือขนาดเล็กลอยลำในอ่าวแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชดูเหมือนไร้ผู้คนแต่ที่จริงแล้วเจ้าของเรือและลูกเรือเหล่านี้กำลังง่วนอยู่กับการจับกุ้งขาวและหอยแครงในทะเลน้ำตื้น ชาวบ้านที่นี่ใช้วิธีนั่งบนแผ่นกระดานไถไปตามดินเลนจับกุ้งและหอยแครงด้วยมือเปล่าแต่ละวันจับได้ สองถึงสาม กิโลกรัมซึ่งสร้างรายได้ไม่น้อย
มันอยู่ มันอยู่หน้าดิน
มันอยู่หน้าดินนี่ผมบอกไอ้เรื่องมันตกดินนะ
มัน
มือมือขวาไปเนี่ยมือขวาไปไหนนั่นไป
เนี่ย มือปลายไป
ไปไป
นี่จับจับไปนี่นะ
ค่ะ
นั่นแหละนวดนวดเตยนวดนวดนวด
มือปลายเหมือนกันมันนอนอยู่เลย
นวดไปเลยนวดนวดนวด
เนี่ยแต่เล็กโอ้ยไม่ได้ยัย ปันนี้น้อย
อืมโอ
จะไม่นี่
้ ตัวนี้มานี่เลยนี่
ครับ
สิบสิบกว่าตัวรู้นะ
ครับที่ว่าด้วย
อ๋อ
วันหนึ่งได้ที่มุกสิบเจ็ดลูกได้เลย
การจับกุ้งหอยและปลาดุกทะเลด้วยมือเปล่าเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านแหลมตะลุมพุกที่ใช้หารายได้ในช่วงคลื่นลมสงบซึ่งวิถีชีวิตแบบนี้ห่างหายไปนานกว่าสิบปีจากปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย และกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งเนื่องจากความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่
ครับเรากดดันจนกระทั่งว่าเรือลากน้อยลงแต่ถามว่ายังมีไหมยังมีทุกคืนเนี่ยเมื่อเมื่อตะกี้ลูกบ้านบอกว่ายังมาเมื่อคืนประมาณสักสี่ห้าลำตะแกรงค่าหอย แต่เมื่อวานเราได้ใส่หนอนไปไอ้โง่ห้าร้อยกว่าลูก เมื่อวานนะครับแต่เมื่อคืนยังมียังมีมาสองลำ แล้วก็ตะแกรงอีกสี่ห้าลำครับจะต้องทำต่อเนื่องครับ
ชาวบ้านแหลมตะลุมพุกยังร่วมกันสร้างกระโจมปลาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ้านปลาเกิดเป็นห่วงโซ่อาหารมีสัตว์น้ำที่หลากหลายมากขึ้นใช้เวลาเพียงปีกว่าก็ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์พิสูจน์ได้จากหอยแครงขนาด สิบห้า ตัวต่อ หนึ่ง กิโลกรัมหรือกุ้งที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งหมายถึงรายได้ของชาวบ้านที่มากขึ้นไปด้วย
กระโจมบ้านปลานี่ก็คือประโยชน์ก็คือหนึ่งช่วยป้องกันเรือผิดกฎหมาย ที่จะเข้าเขาจะเข้ามาทำในพื้นที่ไม่สะดวก แล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนครับนะช่วยกันเฝ้าระวังพื้นที่ครับ ในปีเศษๆเองนะวิถีชีวิต ของชาวบ้านที่ งมกุ้งหรือว่างมหอยเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สิบกว่าปีที่ อาชีพนี้หายไปจากชุมชน
การจับสัตว์น้ำด้วยมือเปล่ายังเป็นการอนุรักษ์อย่างดีเพราะสัตว์น้ำขนาดเล็กหรือสัตว์น้ำวัยอนุบาลจะไม่ถูกจับขึ้นมาด้วยและยังเป็นการส่งต่อวิถีชีวิตดั้งเดิมให้เด็กในชุมชนได้เรียนรู้สืบทอดและใช้เวลาในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หารายได้เพิ่มเติมโดยลงทุนไม่มากนัก